สรุปมันลอกคราบหรือมันตาย ฮะ เอาดิเบิ่งดีๆด้วย
ขาดเป็น
ลอกคราบหรือตาย
มันคือแลบลิ้นคือตาย
นั่นแหละไง <laughs> เมื่อวานนี้เขาไปในห้องห้องกากคือกันเลยย่าน มันอยู่ประตูเปิดปุ๊บก็เห็นเห็นปั๊บเลยนะ นี่เฮ้ย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นั่นแล้ว มันมันจังใดนี่เฮ้ย
มันคือแลบลิ้นนะ
นั่นแล้วมันเป็นหรือมันตาย
ขึ้นมาเลย
โอ้ยเสียวนะเว้ย เธอจะเฮ็ดจังใดก็ฝากมาให้เราสักจานมันโดดได้นี่ โอ้ยไม่แข็งบ่มีบ่เฮ้ย ดับพ่อยก็ได้พุ่น เฮ้ยสิเคลียร์ไปใส่
บอสช่วยลงเฉย เอาบ่ตายบ่ตายหรอกครับ
หลอกขับไปซื้อบ่
เออ
โอ้ยเสียวเว้ย ดูนะคะใครไม่เคยเห็นกับแกะลอกคราบ <laughs> ตุ๊กแก เออ มันลอกคราบบอกเฮ้ย
เนี่ยหลอกครับ
เอา
เกี่ยวมือ
บ่รู้เลยนี่ เออ โอ้มันกัดเดมันหายใจบุบับบุบับอยู่เด็กว่ามัน อืม มันสิว่าเอออย่าให้แข็งแข็งอันนี้เด้อมันสิว่านะ